Four, three, two, one. Four, three, two, one, one, two, three. One, two, three, four. Let me hear you scream if you
มีเรื่องให้ต้องเคลียร์กันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับพ่อค้าน้ำตาลทรายที่ได้มีการสั่งออเดอร์กับเจ้าของบริษัทเพิงพักพิงจำกัด งานนี้ผู้เสียหายได้ออกมาแถลงข่าวถึงกรณีการเซ็นสัญญาซื้อขายน้ำตาลทรายเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ผ่านไปไม่นานหลายเดือนก็ยังไม่ได้รับสินค้ามูลค่าความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท และเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาตัวแทนของผู้เสียหายจากการกระทำน้ำตาลทรายได้ออกมาตั้งโต๊ะงัดแถลงข่าวการโอนเงินรวมถึงสัญญาการซื้อขายและเอกสารทางบริษัทเพิงพักพิงที่นำมาอ้างทำให้เกิดความน่าเชื่อถือทั้งนี้ทางบริษัทผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าจ้า
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนทั้งทีวีและก็สื่อสิ่งพิมพ์ทุกท่านนะครับ ต้องประการแรกต้องขอขอบพระคุณก่อนครับที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟังปัญหาของผู้เสียหายในการรวมตัวกันเพื่อแถลงข่าวเบื้องต้นเกี่ยวเรื่องของการทำธุรกรรมธุรกิจเกี่ยวเรื่องของน้ำตาลทรายส่งออกต่างประเทศกับทางบริษัทเพิงพักพิงจัสมินไลท์โดยคุณไพวันคนแข็งและคุณสายันคนแข็งเป็นผู้ดำเนินการในการบริหารธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการ ซื้อขายน้ำตาลส่งออกครับซึ่ง ที่ผ่านมาเองเนี่ยทางเราเองก็พยายามรวบรวมผู้เสียหายหลายๆรายที่เกิดจากการทำธุรกรรมทางด้านธุรกิจ ซื้อขายน้ำตาลส่งออกแล้วจริงๆแล้วเท่าที่หลังจากที่เรามีปัญหาเกี่ยวด้านธุรกิจของการซื้อขายน้ำตาลส่งออกกับทางบริษัทเพิงพักพิง จัสมินไลท์เนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะแค่เรื่องของน้ำตาลปรากฏว่ามันมีเรื่องอื่นๆอีกเดี๋ยวคงจะต้องต้องตามผู้เสียหายรายอื่นๆที่นอกเหนือจากธุรกิจน้ำตาลเพราะมันมีธุรกิจอื่นๆที่ทางบริษัทเพิงพักพิงเนี่ยได้ทำไว้แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้อย่างมากมายครับทีนี้ในวันนี้เองเนี่ยครับผมก็รวบรวมผู้เสียหายบางส่วน ซึ่ง ผู้เสียหายบางส่วนที่มาเนี่ยนะฮะก็เป็นแค่แค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องการ จะแถลงข่าวให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้เป็นกระบอกเสียงกระจายไปแก่ไปยังผู้เสียหายรายอื่นๆที่ ต้องการที่จะ ดำเนินการต่างๆกับทางบริษัทเพิงพักพิงซึ่งเดี๋ยวเราจะหลังจากที่เราแถลงข่าวแล้วเนี่ยก็จะมีการไปยื่นเรื่องเพิ่มเติมกับทางกองปราบปรามเพราะว่าผู้เสียหายบางรายเนี่ยทางเราเนี่ยได้มีการไปยื่นเรื่องเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับทางบริษัทเพิงพักพิงคือคุณไพวันคนแข็งและคุณสายันคนแข็งเนี่ยเอาไว้กับที่กองปราบปรามไว้บางส่วนแล้วแล้วก็มีการแจ้งความกับทาง เอ่อ ดี เอส ไอ แล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมบางส่วนด้วยครับ
เอ่อถ้าเกิดผู้เสียหายที่เสียหายห้าหมื่นนะครับ ผม เป็นผู้ที่รับติดต่อเองนะครับ ผมนายนิธิศรีประหลาดนะครับ หรือทุกคนจะเรียกผมว่าหมวดโต้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่ที่ตกระกำลำบากเหมือนผมนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้ หกห้าสามหนึ่ง นะครับ เบอร์โทรที่บ้านผมนะครับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ถ้าเกิดจะสะดวก ไอ ดี ไลน์ ผมมีให้ครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ ผมขออนุญาตจดโชว์ได้ไหม จะอ่านว่าธนัท ดอท เอส หนึ่ง นะครับ T Thailand H Hong Kong นะครับ N Norway U United T Thailand dot S Singapore แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ติดต่อผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดโทรมาผมไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ